เอาละค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังสับสนนะคะว่าตกลงตัวลีเออนะคะออกเสียงยังไงกันแน่รอเรือหรือลอลิงกันนะนะคะเอาเป็นว่าเสียงแท้ของเขาก็คือตัว L ก็คือตัว L L L เหมือนลอลิงอะค่ะน้องๆลองออกเสียงคำว่าลามยอนดูสิคะลามยอนลามยอนเราไม่ออกว่ารามยอนใช่ไหมคะลามยอนนะคะหรือว่าลาดีโอ ลาดีโออย่างนี้ก็ได้นะคะอีกคำหนึ่งนะคะโลบอท โลบอท robot ก็ robot นะคะ robot หุ่นยนต์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นพยางค์หน้านะคะน้องๆก็ออกเสียงตัวลาลาแบบนี้นะคะลามยอนลาดีโอ robot นะคะคราวนี้ในกรณีที่ออกเสียงแบบ เรอเรอแบบเหมือนรอเรือบ้างนะคะอย่างเช่นคำว่าทารีทารีทารีไหมรีมันก็จะรือรือนิดนึงนะคะทารีนะคะเอ่ออูรีอูรีนะคะอูรีมารูมารูคราวนี้ก็จะออกเสียงเหมือนรอเรือเล็กๆแล้วนะคะเวลาเขาไปอยู่พยางค์หลังนะคะเอ่อแต่เวลาเขาไปอยู่พยางค์หลังเนี่ยข้างหน้าต้องไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะข้างหน้าต้องไม่มีตัวสะกดสรุปอีกครั้งก็คือถ้าเขาไปอยู่ระหว่างสระกับสระอย่างเงี้ยนะคะมารีออกเสียงแบบนี้เลยมารีนะคะมารีอูรีอูรี อูรี มารุมารุ มารุแต่ในกรณีที่เขาไปอยู่พยางค์หลังแล้วก็มีตัวสะกดอยู่พยางค์หน้าเนี่ยอันนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปตามดูนะคะกด subscribe ไว้ก่อนเลยนะคะในช่อง SEOUL HI นะคะเดี๋ยวพี่นุ่นจะไปสอนการออกเสียงการแปลเสียงกันอีกทีนึงแบบว่าทำไมซอนไหลต้องซอนไหลอะไรแบบนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย